หนูจะมาปั่นจักรยานค่ะ แล้วลุงนิพิษก็พูดไปสิ
ไปดิ เดี๋ยวไปนะครับ ขี่จักรยานไปแล้วนะฮะ น้องนุ่นนะครับ น้องนุ่นคนงามไปแล้วนะครับ
ไม่ ลุงนิพิษต้องยืน
ขี่จักรยานแล้วครับ
เหมือนติวติวลุงนิพิษ
ไปแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับ สองรอบแล้วนะครับ สองรอบ จะถีบเร็วสิ เดี๋ยวก็ล้ม ไปแล้วนะครับ
โอ้ เจ็บ
ถีบจักรยานแล้วนะครับ ไปแล้วครับ
ลุงนิพิษมายืนตรงนี้
ห้ามชน ไม่ ถ้าชนไม่ถ่าย
แต่นุ่นต้องหมุนไปทางนั้นด้วยนะ
นี่ก็ขี่จักรยานนะครับ ไปแล้ว ถีบแล้วนะครับ จักรยานสีชมพู สีชมพูนะครับ สีที่เขาชอบนะครับ น้องนุ่นถีบจักรยานสีชมพูที่เขาชอบ ชอบ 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 ชอบมาก
หัว
คนถ่ายก็เวียนหัวเหมือนกันนะครับ เอานะครับ โอ้โห เวียนหัวเลยนะครับ
แถมปวดขาด้วย
นาน บ่นแล้วนะครับ น้องนุ่นบ่นแล้วนะครับ ได้ 1 นาทีไปผ่านไปนะครับ ได้สี่ห้ารอบแล้วนะฮะ กำลังลิ้นห้อยนะครับ
โอ้โห ไปชน
ไปถีบ ถีบไปนู้นแล้วกลับมา
โอเค
ไปแล้วครับ ถีบออกปากซอยนะครับ แล้วเขาก็กลับมานะครับ กลับมากันแล้วนะครับ ไปอีกนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ เปิดติ้วติ้ว